Galaxy A7 สองศูนย์หนึ่งหก A7 Generation ที่ สอง จาก Samsung ด้านซ้ายประกอบด้วยปุ่มเพิ่มและลดเสียง ด้านขวาประกอบด้วยถาดใส่ซิมหนึ่ง Micro เอส ดี card และปุ่ม Power ด้านบนประกอบด้วยไมค์ตัวที่ สอง และถาดใส่ซิมการ์ดที่ สอง ด้านล่างอัดแน่นมาพร้อมกับช่องหูฟังขนาดมาตรฐาน สามจุดห้า มิลลิเมตร ช่อง Micro ยู เอส บี ลำโพงหลัก และไมค์สนทนาหลัก น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ฝาหลังเป็นแบบกระจกเรียบหรู พร้อมสกรีนโลโก้ Duos และ Samsung กล้องหลังขนาด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมฟังก์ชันการสั่น โอ ไอ เอส และไฟแฟลช แอล อี ดี กล้องหน้าขนาด ห้า ล้านพิกเซล พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์และเทคโนโลยี Fast Charging ปุ่ม Home แบบโครเมียมพร้อม Finger Scan หน้าจอ Full เอช ดี Super AMOLED ห้าจุดห้า นิ้ว รองรับ สอง ซิม และสามารถใช้งาน สี่ จี แอล ที อี ได้ทุกเครือข่าย
And step away, think about what to say.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Practical Review กับการรีวิวตัว Samsung Galaxy A เจ็ด สองศูนย์หนึ่งหก กัน ตัวแพ็กเกจหลักนะครับจะเขียนว่า สี่สิบแปด กิก ก็คือมี memory ในตัว สิบหก กิก แล้วก็แถม Micro เอส ดี card เพิ่มมาของ Samsung อีก สามสิบสอง กิกครับ ภายในกล่องก็มีประมาณนี้เลยครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปของ Samsung เพิ่มเติมเทคโนโลยี Fast Charging นะครับ ตัวสายและก็อะแดปเตอร์เนี่ยต้องรองรับเทคโนโลยี Fast Charging ด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่อยากให้คุณไปใช้อะแดปเตอร์สุ่มสี่สุ่มห้านะครับของทั่วๆไป ซึ่งรูปร่างหน้าตาอะแดปเตอร์และสายชาร์จของแท้ในรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้เลยครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ เผื่อเวลาซื้อมือสองแล้วอาจจะโดนย้อมแมวกัน ก่อนไปรีวิวกันนะครับ ต้องแจ้งเลยว่าทั้ง เอ ห้า และ เอ เจ็ด ค่อนข้างใช้ resource ร่วมกันแทบทั้งหมดเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าดู เอ ห้า หรือ เอ เจ็ด แล้วก็ข้ามวิดีโออีกตัวไปได้เลยครับ หรือใครต้องการดูแบบละเอียดก็มีข้อแตกต่างกันอยู่บ้างครับ และถ้าใครสงสัยว่าซื้อตัวไหนดี หรือต่างกันอย่างไร ก็ไปดูวิดีโอตัวเปรียบเทียบ เอ ห้า และ เอ เจ็ด ได้ครับ
ทีมจากกัมพูชาครับ ชนะไหมอันนี้ก็ต้องดูในสนาม
ทั้ง เอ ห้า และ เอ เจ็ด นะครับ มาพร้อมกับ Android รุ่นใหม่ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ซี พี ยู Chipset นะครับ เป็น Exynos เจ็ดห้าแปดศูนย์ แบบ Octa-core หกสิบสี่ บิต หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งขอแก้ไขจากคลิป เอ ห้า นะครับ ที่ดูผิดไปเป็นชิปเซ็ต Snapdragon ครับ ไม่รอช้านะครับ ไปทดสอบความเร็วกันเลย เราลองกับตัว AnTuTu นะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ดจุดห้า เพื่อให้ทุกเครื่องเป็นมาตรฐานเดียวกัน จะเห็นว่าหน้าจอนะครับเป็น Full เอช ดี แล้วไม่ว่าจะเป็น เอ ห้า หรือ เอ เจ็ด เนี่ย ก็เป็น Full เอช ดี ทั้งคู่ครับ ในส่วนของเกม ทรี ดี นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัว frame rate เนี่ยอยู่ที่ราวๆ สิบ ถึง สิบห้า สิบหก ประมาณนี้เท่านั้นเองครับ อาจจะเห็นการกระตุกอยู่บ้าง สุดท้ายแล้วนะครับ สกอร์ออกมาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าทำไมถึงน้อยกว่าตัว เอ ห้า นิดหน่อย ทั้งๆที่แรมมากกว่า ต่อไปเดี๋ยวเราไปทดสอบเกมกัน เกมแรกที่ผมเลือกในวันนี้นะครับ ขอจัดเต็มด้วยเกม Nova เลย เพราะว่าตัว สอง เกม ทั้ง Asphalt แปด และก็ Subway เนี่ย น่าจะเล่นได้อย่างไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ นี่นะครับ หน้าจอก็หมดปัญหาครับ สดใสชัดเจนดี กับหน้าจอ Super AMOLED แต่จากวิดีโอนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าหน้าจอมันสั่นๆหน่อย เดี๋ยวผมจะพูดถึงประเด็นนี้อีกทีหนึ่ง ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอตอนนี้นะครับก็คือว่าตอนที่เราเล่นเกมแนวนอนเนี่ยนิ้วชี้ของเราเนี่ยมันจะไปบดบังตัวของลำโพงพอดีเป๊ะเลยครับซึ่งบางทีเนี่ยทำให้เราไม่ค่อยได้ยินเสียงสักเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ต้องอาจจะเปลี่ยนท่าจับหรือจับระวังกันนิดนึงครับ เนี่ยนะครับจากเกม Nova สามนะครับพูดกันตรงๆเลยนะครับไม่ต้องอวยก็คือ มันก็ค่อนข้างจะกระตุกอยู่ดีครับไม่สามารถที่จะเล่นได้อย่างมีอรรถรสไม่แพ้กับตัว Samsung Galaxy เอ ห้า ปีที่แล้วเลย ต่อไปนะครับเราไปลองเกมอย่าง Subway แล้วก็ตัว Asphalt แปด กัน ในส่วนของ Subway ก็อย่างที่บอกครับหายห่วงหมดปัญหา เล่นได้ลื่นจริงๆเลย เปิดเกมมานะครับ Asphalt แปด โหลดฉากมาได้อย่างรวดเร็ว และก็พอที่จะเห็นแสง flare และก็ฝุ่น เอฟเฟกต์ต่างๆได้ครบครับ เนื่องจาก จี พี ยู จี เจ็ดสองศูนย์ นั่นเอง นี่นะครับลื่นไหลมากๆเลย หมดปัญหา เกมนี้เนี่ยถือว่าให้เต็ม speed ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเทียบกับเรือธงครับ นี่นะครับ เอฟเฟกต์การชน การใช้ไนตรัส flare แสงต่างๆ มาครบอย่างที่ผมแจ้งไปเลย ถือว่าเล่นได้สนุกและหมดปัญหาครับ ดังนั้นแล้วถ้าคุณซื้อไปเล่นเกมโดยที่ไม่เน้นเกมสามมิติหนักๆอย่าง Nova สาม เนี่ย เป็นระดับประมาณ Asphalt แปด มันก็เล่นได้ดีครับ หลังจากเล่นเกมเสร็จนะครับ ผมลองมาวัดอุณหภูมิดู ก็พบว่า ด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศา แล้วก็ด้านหลังนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาครับ อีกเกมนึงนะครับที่อยากแนะนำกันก็คือเกมขี่มอเตอร์ไซค์เกมนี้เลย ใส่หมดปอกไม่ต้องมีเกียร์โยงแว้นได้หวาดเสียวจริงๆ เราไปเล่นกันดูนะครับ เราจะรู้ว่ามันตื่นเต้นมากๆเลย ในด้านความบันเทิงก็ทำได้ดีครับ ตัวลำโพงมีเสียงดังกังวานชัดเจนดี และก็ตัวหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว Super AMOLED Full เอช ดี ก็ให้สีสันที่สวยงามดีครับ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็ไปปรับโหมดได้
เรามีพี่เลี้ยงเด็กฝีมือดีคนหนึ่งพร้อมเริ่มงาน คิดว่าทำได้ไหม
ต่อไปนะครับตัวกล้องกล้องหลังมีมาให้ สิบสาม ล้านพิกเซลพร้อมฟังก์ชันกันสั่น โอ ไอ เอส ถ่ายวิดีโอระดับ Full เอช ดี แต่ว่ากล้องหลังเนี่ยต้องตินิดนึงครับว่าโฟกัสเนี่ยค่อนข้างช้าไม่ได้เร็ววูบวาบเหมือนรุ่นพี่ ดังนั้นแล้วเนี่ยการถ่ายช็อตเร็วๆก็ต้องทำใจกันนิดนึงครับ หรือการถ่ายรูปด้วยเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็น Smile Capture Cheat Shoot ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นชมพู่อาริยาหรือใช้ เอส หก ก็สามารถทำได้ครับ ฟังก์ชันต่างๆของกล้องหลังนะครับก็มีมาให้แบบปกติ สามารถใช้งาน เอช ดี อาร์ ได้ หรือจะเป็นโหมด Pro ที่หลายๆคนต้องการในปีที่แล้วก็มีมาให้ครับ แต่ด้านปรับได้แค่ ไอ เอส โอ ความสว่างแล้วก็ White Balance ไม่สามารถปรับ speed shutter ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถถ่ายภาพที่เป็นน้ำกระจายเป็นเส้นๆ หรือภาพ slow motion ได้เลย ในส่วนของกล้องหน้านะครับก็มีมาให้ตามปกตินะครับ ห้า ล้านพิกเซล ตัวกล้องหน้าถ่ายวิดีโอได้ระดับ Full เอช ดี พร้อมกับสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ Beauty Mode นั่นเอง ตัวของ Beauty Mode นะครับก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆ สามารถที่จะปรับค่าต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าใสหน้าเรียว ตาโตแบบนี้นะครับ ซึ่งขนาดสูงสุดก็คือ ห้า ล้านพิกเซลนั่นเอง สามารถใช้ฝ่ามือควบคุมกล้องได้ ในส่วนของ ซี พี ยู Z นะครับก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้เลย แก้ไขจากการรีวิว เอ ห้า นะครับ ตัวชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Exynos เจ็ดห้าแปดศูนย์ ไม่ใช่ Snapdragon หกหนึ่งห้า ครับ ความเร็ว หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ Octa Core หกสิบสี่ บิตเหมือนเดิม จี พี ยู เป็น ที เจ็ดสองศูนย์ เช่นกัน ตัวแรมเพิ่มจาก เอ ห้า จาก สอง กิกเป็น สาม กิก หน้าจอของ เอ เจ็ด นั่นคือ ห้าจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี และก็แบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์ครับ ในส่วนของการใช้งาน Finger Scan นะครับ หรือการปลดล็อกหน้าจอด้วยลายนิ้วมือเนี่ยก็รวดเร็วดีครับ และก็สามารถใช้งาน สอง หน้าจอได้ ทั้งตัว เอ ห้า และ เอ เจ็ด
ชีวิตคือการเดินทาง กล้าเปลี่ยนจุดหมายชีวิต ให้ความกล้า
การใช้งาน Facebook เว็บเบราว์เซอร์และแอปพลิเคชันอื่นๆ ก็เต็มตาดีครับ ตัวหนังสือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ตัวจอ Full เอช ดี นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน ถึงแม้หน้าจอจะไม่ได้เป็น Quad เอช ดี นะครับ แต่โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย ความละเอียดระดับจอ ห้าจุดสอง หรือ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ย มันก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีรอยแตกรอยหยักอะไรเลย ถ้าเราไม่ไปเพ่งจริงๆ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่คนสงสัยกันมากที่สุดคือวิธีการใส่ซิมการ์ดเป็นแบบไฮบริดเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็จะบอกว่ามันไม่ใช่ครับ คือด้านขวาเนี่ยเราจะใส่ซิมหนึ่งแล้วก็ micro เอส ดี card ส่วนด้านบนเนี่ยเราจะใส่ซิมที่สอง นั่นแปลว่าเราสามารถ standby พร้อมกันสองซิม และก็ใส่ micro เอส ดี card พร้อมกันได้เลยครับ Perfect มากๆเลย ในส่วนของระบบซิมนะครับสามารถ standby พร้อมกันได้สองซิม รองรับ สี่จี แอล ที อี ทุกเครือข่าย แต่ว่าซิมหนึ่งเนี่ยจะเป็น สี่จี แอล ที อี อีกซิมหนึ่งเนี่ยจะเป็น สองจี โดยอัตโนมัติ สามารถเลือกได้นะครับว่าใช้ สี่จี ในซิมไหน แต่แน่นอนว่ามันไม่สามารถใช้ สามจี หรือ สี่จี พร้อมกันสองซิมได้ ดังนั้นเนี่ยคำถามที่คนชอบถามกันว่าสามารถใช้ซิม My by Cat พร้อมกันสองซิมได้ไหม ก็ตอบว่าไม่ได้ครับ ตัว Utility ต่างๆนะครับมีมาให้ครบตามแบบฉบับของ Samsung ครับ ซึ่งมี เอ็น เอฟ ซี มาให้ด้วยนะครับรุ่นนี้ แล้วก็สามารถใช้งานไฟฉายได้เลยไม่ต้องลงแอปพลิเคชันเพิ่ม มีฟังก์ชันตัว Ultra Power Saving Mode มาให้ครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ นอกจากลำโพงโทรศัพท์หลักแล้วเนี่ย ยังประกอบด้วยตัวกล้องหน้าขนาด ห้า ล้านพิกเซล และก็เซ็นเซอร์ต่างๆครับ แต่ไม่มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะมาให้ และในส่วนที่ติดกันไว้นะครับ เรื่องจอกระพริบ ซึ่งมีถามกันมาต่อเนื่องตั้งแต่ A Series ก็วางเทียบกันเลยครับแบบนี้ จะเห็นว่าสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตรุ่นอื่นเนี่ยไม่สั่น ซึ่งเหตุผลจริงๆอาจจะเป็นที่เฮิร์ตความถี่ของหน้าจอครับ แต่มองด้วยตาเปล่าไม่ผ่านกล้องก็ไม่เห็น ดังนั้นไม่จำเป็นต้องกังวลกัน จุดพิเศษอีกจุดหนึ่งที่เห็นมานะครับ ก็คือจะมีตัว Microsoft Office App มาให้แบบนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าตัว OneDrive เนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ตัว OneDrive ฟรี ซึ่งเป็นระบบคลาวด์ไว้อัปโหลดข้อมูลต่างๆแล้วเข้าไปเก็บนะครับ สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิกเลย ไม่ว่าจะเป็น A ห้า หรือ A เจ็ด ก็ได้สิทธิ์นี้ทั้งคู่ครับ โดยสรุปแล้ว โดยสรุปแล้วนะครับ A เจ็ด สองศูนย์หนึ่งหก เนี่ยก็คล้ายๆกับตัว A ห้า สองศูนย์หนึ่งหก ครับ แต่ว่าหน้าจอใหญ่กว่าแรมมากกว่า และก็แบตเตอรี่มากกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเอง ตัวเครื่องเนี่ยใหญ่กว่ากันเล็กน้อย รองรับ สอง ซิมพร้อมใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ ใช้งาน สี่จี แอล ที อี ได้ทุกเครือข่าย ราคาเปิดมาอาจสูงหน่อยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถึงแม้ผล benchmark ออกมาจะไม่เร็วมาก แต่ว่าการใช้งานปกติก็ลื่นไหลดีครับ แต่ถ้าเทียบความคุ้มค่าของมือถือ Samsung เอง ก็ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่าที่สุดเลย อย่างไรใครชอบก็ลองไปจับหาทดสอบเครื่องจริงกันได้ครับ วันนี้ Practical Review ลาไปก่อนครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ